瞧不清。
你是什么人？
都认识我吗？
没死到啊！
大贤。
สวัสดีในช่วงกลางคืนนะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์เทศกาลสงกรานต์ค่ะ ส่งความสุขกันไปอย่างทุกพื้นที่ด้วย และคนที่กำลังเดินทางอยู่นะขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัย ส่วนคนที่เล่นน้ำสงกรานต์นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ สงกรานต์ปีนี้ค่ะการท่องเที่ยวไทยก็เล่นใหญ่มากๆเลยนะคะจัดหนักจริงๆ ในส่วนของศิลปินนะคะที่ร่วมโปรโมทเทศกาลดีๆแบบนี้เป็นฟ่านปิงปิงนะคะจากประเทศจีน Welcome ฟ่านปิงปิงด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นมารดาที่แท้ true สวมชุดไหนก็สวยมากจริงๆ โดยเฉพาะชุดไทย เอาละค่ะผ่านของเรื่องการเซอร์ไพรส์ไปแล้วสำหรับการท่องเที่ยวไทยของเรากับการโปรโมทช่วงของเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ เรามาถึงซีรีส์นะคะที่เราเฝ้ารอคอยเหลือเกินหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรซีซั่นที่ 2 เข้าปีที่ 4 แล้วพี่น้องจะมาได้ตอนไหนจะมาได้เมื่อไหร่ วันนี้ค่ะเราจะไปส่องนะ Official ของซีรีส์เรื่องนี้ค่ะแล้วมันก็มีข่าวด่วนมาเล่าให้ทุกคนฟังด้วย มีรายงานออกมานะคะว่าหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรค่ะซึ่งซีซั่นแรก on air ในช่วงปี 2019 ช่วงปลายปี ตอนนี้ยอดจองชมนะคะ ผลงานซีรีส์เรื่องนี้ได้รับความนิยมอย่างมากๆสำหรับละครในแนวย้อนยุคอิงประวัติศาสตร์ ตอนนี้นะคะ ยอดทะลุไปที่ 10 ล้านแล้ว ในช่วงของเดือนมกราคม จากนั้นติดตามมาที่ 12 ล้านในช่วงต้นเดือนมีนาคม และปัจจุบันนี้ 13 ล้านไปแล้ว คาดว่าก่อนที่จะ on air นะคะ ยอดจองน่าที่จะทะลุไปมากกว่า 20 ล้าน และดูเหมือนว่าความคาดหวังของผู้ชมนั่นคือมันมาถึงขีดสุดแล้วค่ะพี่น้อง มันมาถึงขีดสุดแล้ว เมื่อไหร่จะ on air สักทีนึง เราก็เฝ้ารอคอยนะคะที่จะเห็นตัวละครหลักของเรื่อง ฟ่านเสียนที่นำแสดงโดยจางรั่วหยุน เยียนปิงปินนะคะ ที่นำแสดงโดยเซียวจ้านในซีซั่นแรก อย่างที่เราทราบกันนะคะซีซั่นนี้เซียวจ้านไม่ได้แสดงแล้ว เป็นนักแสดงท่านอื่น ถือว่าเป็นความหิวโหยและกระหายของแฟนๆอย่างมากๆค่ะสำหรับการที่อยากจะดูซีรีส์เรื่องนี้ เราเฝ้ารอคอยนะคะกว่า 4 ปีแล้ว ในตอนที่ on air จะต้องระเบิดอย่างแน่นอนที่สุด ตอนนี้ Official ของซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ ก็ค่อยๆ ทยอยปล่อยภาพนิ่ง และคลิปให้เราได้เห็นกัน และตัวนักแสดงนะคะ ดาราสมทบทุกตัวเนี่ยเปิดออกมาหมดเลยนะคะ ตอนนี้คือเปิดหมดแล้วเป็นที่เรียบร้อย และข่าวดีแบบดีมากๆ คือซีรีส์เรื่องนี้เพิ่งจะผ่านการตรวจสอบนะคะอย่างเป็นทางการสำหรับซีซั่นที่ 2 คือตอนนี้พร้อมที่จะ on air แล้วนะคะ อยู่ที่ว่าทางด้านของแพลตฟอร์ม Tencent Video เนี่ยจะปล่อยเมื่อไหร่ ซีรีส์ไม่ยาวนะคะพี่น้องมา 30 EP เท่านั้น Plan on Air iQIYI CCTV Tencent Video แต่ละตอนเนี่ยความยาว 45 นาทีเท่านั้น กำกับโดยผู้กำกับซุนฮาวนะคะ แล้วก็เขียนบทโดยคุณหวังจวน ซีซั่นนี้ทัพนักแสดงนะคะ เยอะมากจริงๆ ทั้งนักแสดงที่เป็นชุดเก่า แล้วก็นักแสดงที่เป็นชุดใหม่ว่าเคยนำมาเล่าให้ฟังไปแล้วนะคะสำหรับชุดใหม่และชุดเก่า นักแสดงนำหลักๆในชุดเก่านะคะ ก็ยังคงเดิม ส่วนชุดใหม่ที่เพิ่มเติมมานะคะ ก็จะมีเหมาเสี่ยวถง มีหวังชูหราน อู่ซิงเจียนนะคะ ที่นำแสดงเป็นเหยียนปิงหวินแทนเซียวจ้าน หวังเทียนเฉิน เกาลู่นะคะ ที่จะมารับบทบาทนายหญิงตระกูลหวัง เกาลู่นี่แวมก็เพิ่งจะดูผลงานของเกาลู่ไปนะคะ ก็ประทับใจมากๆ จากซีรีส์เรื่องสมรภูมิแห่งศรัทธา แสดงเป็นภรรยาของเซินทูหนาน ซึ่งแสดงดีมากๆในช่วงของวันนี้ค่ะทาง Official ของซีรีส์เรื่องนี้นะคะได้อัพภาพนี้ฟ่านเสียนั่นเองพระเอกของเรื่องซึ่งนำแสดงโดยจางรั่วหยุน แล้วก็ติดแฮชแท็กเยอะมากๆเลยบอกว่าละครเรื่องนี้กำลังเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ด้วยกัน และเราสนิทสนมกับท่าน ไปที่ Tencent Video แล้วก็ล็อกไว้เลย Celebrating หวีเนียน Second Season เพื่อเริ่มบทใหม่ฉลองครบปี ประทับตานัดหมายเอาแหละนะคะป้ายยาแล้วป้ายยาอีก เราก็รอที่จะดูอยู่นะคะ ตอนนี้แฟนๆเนี่ยโอ้โหโหหิวกระหายอย่างที่สุดแล้ว อยากที่จะดูซีรีส์เรื่องนี้มากๆ ในช่วงของวันที่ 9 ที่ผ่านมานะคะ ทางด้านของ Official ของซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ ก็ได้มีการปรามนะคนที่คิดจะละเมิดลิขสิทธิ์นะคะ เกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้ ก็เป็นแถลงการจากสำนักงานกฎหมายนะคะสำนักงานกฎหมายเซี่ยงไฮ้หงอัน บอกว่ายอมรับความไว้วางใจและอนุญาตจากเซี่ยงไฮ้ Tencent Penguin Film and Television Culture Communication และก็ออกแถลงการณ์อันศักดิ์สิทธิ์ในช่วงของวันนี้ ในช่วงวันที่ 9 ที่ผ่านมานะคะสำนักงานเซี่ยงไฮ้หงอันค่ะ ก็มีข้อความบอกว่าทนายความเซี่ยหยาสำนักงานกฎหมายเซี่ยงไฮ้หงอัน ยอมรับเซี่ยงไฮ้ Tencent Penguin Culture คือในแถลงการณ์นะคะ ก็เป็นการมอบหมายการอนุญาตของการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาสำหรับทีวีซีรีส์เรื่องชิงหวีเนียน 2 ลิขสิทธิ์นะคะในการแข่งขันออกแถลงการสาธารณะในนามของลูกค้า เขาก็บอกว่าลูกค้าเนี่ยได้รับสิทธิ์ในทรัพย์สินทางปัญญา แล้วก็สิทธิ์ในการคุ้มครองสิทธิ์จากซีรีส์เรื่องชิงอีเหนียน พฤติกรรมของแหล่งข้อมูลอื่นๆ แล้วก็และแหล่งที่มาของภาพยนตร์เรื่องนี้ที่เป็นที่อื่นนะคะเขาถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ในทรัพย์สินทางปัญญา ที่ลูกค้านั้นได้รับอย่างจริงจัง ในการตอบสนองต่อสถานการณ์ข้างต้น ตัวแทนของทนายความคนนี้ก็ยืนยันอย่างเคร่งขรึมแล้วก็มีการเตือนนะคะ บอกว่าลูกค้าและสำนักงานกฎหมายเนี่ยจะดำเนินการตรวจสอบอย่างต่อเนื่องสำหรับเรื่องของการละเมิดและจะใช้วิธีการทางกฎหมายอย่างเด็ดขาดรวมไปถึง แต่ว่าไม่จำกัดเฉพาะคดีแพ่งและการเรียกร้อง ด้านการบริหารความรับผิดชอบทางอาญาเพื่อปกป้องสิทธิ์และสื่อนั้นต้อนรับผู้ชมและชาวเน็ตจากทุกสาขาอาชีพ เพื่อให้เบาะแสการละเมิดที่เกี่ยวข้องกับเรา ขอบคุณที่ให้ความสนใจชิงหวีเนียนปี 2 ก็คือหมายถึงซีซั่นที่ 2 นั่นเองนะคะนั่นแหละค่ะซีรีส์นะคะได้รับความสนใจก็อาจจะมีการละเมิดลิขสิทธิ์นะคะด้านใดด้านหนึ่งทางด้าน Official ก็ต้องปรามกันไว้ซะก่อน ตอนนี้ก็มีอัพคลิปเล็กๆนะคะ เกี่ยวกับนักแสดงสมทบ นักแสดงหลักค่ะไม่ว่าจะเป็นหลี่ซินไม่ว่าจะเป็นจางรั่วหยุนและนักแสดงท่านอื่นๆ ตอนนี้ยอดจองทะลุไปที่ 13 ล้านแล้วนะคะ ก็มีการอัพโปสเตอร์ขอบคุณว่าขอบคุณ 13 ล้านที่คอยดูแลกัน และขอบคุณสำหรับความคาดหวังที่มากกว่า 13 ล้าน เราอยู่ด้วยกันมา 5 ปี 4 ฤดูกาลพบกันและอยู่ด้วยกันตลอดทางเพียงเพื่อที่จะรีบไปประชุมที่กำลังจะมาถึงด้วยกัน ในโอกาสนี้ก็ขอร่วมเคารพความสำเร็จที่ทีมงานล่วงหน้าและหลังเวทีทุกคนรักษาสภาพแวดล้อมด้านลิขสิทธิ์ต้อนรับการพบกันใหม่และเดินเคียงข้างไปด้วยกัน จะมาตอนไหนนะคะ พี่น้องติดตามรออยู่นะคะ คือยอดจองเนี่ยพุ่งขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ อย่างที่เราเห็นอยู่ นี่ก็เป็นคลิปพระนางนะคะบอกว่ามีโฮโมฟีนิกเนี่ยมากมายกำลังจะมาแล้วส่วนสุดแปดแนะนำให้ริมรสชามข้าวคู่จิ้น และก็ส่งพอน้ำตาลเต็มๆ ขอให้คู่รักได้แต่งงานกันในที่สุด รอลุ้นกันในซีซั่นที่ 2 นะคะสำหรับฟ่านเสียนและแม่นางน่องไก่สองคนนี้จะเป็นยังไง ความรักของทั้งสองคน นี่แวมก็ส่องมาทุกโพสต์เลยทีเดียวนะคะ มาฝากคนที่คิดถึงซีรีส์เรื่องนี้เหลือเกิน และเฝ้ารอคอยที่จะออกอากาศ และโปสเตอร์นี้แวมชอบมากๆ น้ำที่คดเคี้ยวจิบในน้ำขณะที่พูดคุยและหัวเราะ และมังกรและเสือก็กระโดดเพื่อเฉลิมฉลองมานานกว่า1ปี ปีใหม่แล้วต่อไปนี้ ขอให้ปีใหม่ที่ดีกว่าเก่า ประทับตานัดหมาย ในช่วงตรุษจีนนะคะก็มีคำอวยพรจากเหล่าบรรดาค่ะ นักแสดงในเรื่องนี้ ซึ่งเยอะมากๆ อย่างที่เราเห็นอยู่นะคะ เริ่มต้นปีที่ดีและส่วนที่เหลือของปีจะเต็มไปด้วยพร คุณเสี่ยวฟ้าและญาติและเพื่อนๆทุกคนมาอวยพรปีใหม่ และขออวยพรให้ทุกคนนั้นมีความสุขตลอดไป เราก็รอติดตามชมไปด้วยกันนะคะเรื่องราวของนักศึกษาหนุ่มเอกวรรณกรรมค่ะที่ป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง เกือบที่จะต้องตายแล้วนะคะ แต่ว่าใครจะไปรู้ว่าจู่ๆเนี่ยเขาก็ลืมตาขึ้นมาครั้งหนึ่ง และพบว่าตัวเองไปเกิดใหม่ในยุคอดีต โดยมีชื่อว่าฟ่านเสียน ฟ่านเสียนนำแสดงโดยจางรั่วหยุนนะคะอย่างที่เราทราบนี่แหละ ก็เป็นลูกชายนอกสมรสของเจ้ากรมพระคลัง ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงในซีซั่นที่2นะคะต้องสนุกสนานมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนที่สุด เพราะว่าซีซั่นแรกก็จบเอาไว้แบบคาใจ วันนี้แวมก็มาแจ้งข่าวนะคะ เรื่องนี้แหละชิงอีเหนียน แล้วก็ไปส่อง official ของซีรีส์เรื่องนี้ น่าที่จะใกล้จะมา อาจจะเป็นเดือนหน้านี้นะคะพี่น้องเดือนพฤษภาคม เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ผ่านหมดแล้วเรียบร้อย รอเพียงแค่ปล่อย on air เท่านั้น เราก็เป็นกำลังใจให้กับนักแสดงทุกท่านและทีมงานทุกท่านด้วยนะคะ เราเฝ้ารอคอยนานเหลือเกิน 4 ปีแล้วค่ะสำหรับหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรชิงอีเหนียนนะคะ หรือว่า Joy of Life ซีซั่นที่ 2 เป็นซีรีส์ที่สนุกมากที่สุดจริงๆ เรื่องหนึ่งสำหรับซีรีส์จีนขอทุกคนมีความสุขมากๆค่ะในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะแบมก็รักทุกคนมากๆ และขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกท่านอย่างมากล้นสำหรับค่ำคืนนี้สวัสดีค่ะ